ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ hundred Baby Challenge เย้ไอ้เจ้าตัวเล็กอันนี้ร้องไห้อีกแล้ว เป็นอะไร คุณแม่ช่วยกรุณาหยุดเล่นคอมสักพัก เออ ตอนนี้บ้านเราเนี่ยมีสมาชิกทั้งหมด
Rivuda.
หกคนแล้วนะ ซึ่งคาดว่าถ้ามีลูกเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งมันก็จะที่มันก็จะเริ่มไม่พอแล้ว
Zamoisa.
มันก็จะลำบากหน่อยๆแล้ว เพราะมันก็ต้องเจ็ดตัวในบ้านเดียว อันนี้หนูทำอะไรคะ อันนี้ลูกคนล่าสุดของเรานะ น้องบูเบลกับน้องไอริส เป็นลูกแฝด แฝดหญิงแฝดชาย น่ารักน่าเอ็นดู เดี๋ยวเพื่อความว่องไว เราจะต้องทำการหาเหยื่อคนใหม่อีกแล้วนะ อันนี้ใครอะ
Cebu, Sanzibi,
เขาคุยกันอยู่ ถ้าเราเข้าไปกวนเออจะเป็นการขัดจังหวะหรือไม่
Wamish Navinu, Bolo Mindon Kuma.
ไม่หรอก ไปคุณแม่เรา ไปเลิกให้นมลูกแล้วไป ส่วนลูกคนนี้เราก็แซดนะ เพราะว่าได้พี่น้องคนใหม่เพิ่มมา เดซี่รักทุกคน ลูกคนนี้จะเกิด อ้าว เดี๋ยววันนี้วันเกิดลูกคนโต โอ้ โอ้ อ้าว เดี๋ยวคิดว่าใน episode นี้เราน่าจะต้องได้ renovate บ้านใหม่ แต่เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณแม่ทำภารกิจประจำ
Zisamba.
episode ให้เสร็จก่อน
Bujao.
<laughs> แล้วเดี๋ยวก็ให้คุณแม่
Grebo Fabe.
ไปจัดการ เออ ไม่อยากคุยกับแนนซี่อะ
<laughs>
แนนซี่ แนนซี่ขัดจังหวะเรามากเลย แนนซี่รู้ตัวไหม แล้วดู แล้วดูนางทำหน้า คุณต้องรีบๆจีบกันให้เรียบร้อย เอ้าเดี๋ยว ไปไหน กรรมกร เนี่ยชอบหนีไปอีกแล้วอะ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ไม่ให้หนีไปไหนทั้งนั้น
Barao.
เฮ้ย เดี๋ยว ดอกไม้นี้สวยอะ คริสแซนตานัม เก็บเอาไปปลูกที่บ้านนะ
Yib.
เดี๋ยวเราสามารถมีลูกกับเขาได้หรือยัง ยัง มาจีบต่อ อ้าว อ้าว
Oh.
อ้าว เดี๋ยว ทำไมเขาเกลียดขี้หน้าเราอะ เราสามารถหรือยัง ยัง เร็วแม่เร็ว เราไม่ได้มีเวลามาจีบหนุ่มทั้งวันนะ
Ebso Nooch. Uh-huh.
ถ้าเราให้ดอกไม้เขา
Shish.
เขาจะชอบเราไหมอะ
Ploima Sharnu.
ให้ชิ้นส่วนอัปเกรด
Ayam. Kinkubu Koiba.
ให้ชิ้นส่วนอัปเกรดนี่มันโรแมนติกไหมอะ
<laughs> Yib.
นี่ชิ้นส่วนอัปเกรด อุ้ย
Rugi.
ถูกใจสิ่งนี้เลย เรา เราจะได้หรือยังอะ เดี๋ยวไปไหนกรรมกร
Oh.
นี่ ปิดดีลให้เรียบร้อย รีบๆชวนเขาไป
Yes.
เรียบร้อย ทำไมไปไม่ได้อะ โอ้ กลับบ้านก่อนไม่รอแล้วนะ อ้าว โอ้โห ไม่อยู่บ้านแป๊บเดียว เอาแล้ว ใคร ใครทำ ใครทำ อินดิโก้หรือเปล่า อินดิโก้เป็นคนทำหรือเปล่า
Budapie Glory.
โอ้โห
Yumba.
บ้านก็คือ ปล่อยไว้ไม่ได้เลย หรือว่าเราจะโฟกัสกับการจีบหนุ่มมากเกินไป จนไม่ได้ดูแลลูก ทราวิส เราไม่ว่าง เดี๋ยว แม่ไปดูลูกก่อน โอ้ นั่นไงอีกแล้ว ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลย เพิ่งจะดุไปเมื่อกี้เอง ดุลูกหน่อยจ้า หยุดไหมอะ หยุดหน่อยได้ไหมขอร้อง ไม่ได้มีใครดีขึ้นเลย ทำอะไรไม่ถูกเลยสักอย่าง ดูสภาพบ้าน คุณดูสภาพบ้าน ร้องแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยอะ ทำไมกันนะ โอ้ เสร็จแล้วคุณแม่ช่วยมาทำสวนที่คุณแม่ค้างๆเอาไว้ด้วย คุณหนูคนนี้ไปหยิบข้าวกิน อื้อหือ สภาพ <laughs> การเป็นอยู่ของแม่เราตอนนี้แย่มาก ผลพลอยได้จากการมัวแต่จีบหนุ่มเมื่อกี้ มันช่างเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆ ป้อนนมลูกหน่อยจ้า ส่วนคุณหนูคนนี้ อ้าว โอ้โห โอ้ยสงสารนะ คุณดูสภาพลูกหน่อย โอ้โห แม่ก็คือตัวเองก็ยังไม่รอดเท่าไหร่เลย เออ แม่ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็อาบน้ำให้ลูกหน่อยแล้วกัน <laughs> จานเน่า และพื้นเน่า และลูกเน่า ทุกอย่างในบ้านหลังนี้ ก็คือที่สุดแล้วอะ ไปอาบน้ำให้ลูก อือหือ แม่ดูแลลูกๆด้วย แล้วเดี๋ยวแม่ เต็มบ้านเลย อันนี้แม่ก็ยังไม่ได้ปลูกนะ แล้วดูสภาพแม่ก็คือไม่ได้ดีเลย เสร็จแล้วแม่ไปหาอะไรรับประทานหน่อยแล้วกันนะ <laughs> เผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้น เออ เสร็จแล้วหนูก็ไปนอน ลูกร้องอีกแล้ว ขอแม่กินข้าวก่อนนะ เออ ทุกคนหลับกันยัง ยัง ยัง คนนี้ยัง โอ้โน โอ้โน <sighs> ช่วงเวลาแห่งความสงบสุขหรือเปล่า มาถึงแล้ว หรือเปล่า เออ หนุ่ม พ่อหนุ่มอลิกะที่เราจีบเมื่อกี้ก็ เขาไม่น่าจะมาแล้วล่ะมั้ง ตีหนึ่งตีสองแล้ว ให้มันเป็นเรื่องของพรุ่งนี้แล้วกันนะ เสร็จเราก็ลูกหลับแล้ว ทำงานบ้านได้ ปลูกต้นไม้แล้วก็ขายของให้เรียบร้อย เดี๋ยววันนี้วันเกิดลูกไม่ใช่เหรอ ใช่วันนี้วันเกิดลูกแล้วลูกเกิดกี่โมง เออ ร้องอีกแล้ว ไปไปดูแลลูกหน่อย เป็นอะไรจ๊ะ เดี๋ยวเราอบเค้กให้ลูกกันดีกว่า อบขนมเค้ก เพราะวันนี้วันเกิดน้องอินดิโก้แล้ว อ้าว <laughs> หลับไปต่อหน้าต่อตา หลับไปข้างหน้าเตาอบเลย โอ้โห เหนื่อยขนาด เดี๋ยวก็เมื่อกี้ให้ไปอบเตาอบให้ เมื่อกี้ให้ไปอบขนม เค้กให้ลูก เพราะวันเกิดลูกก็ยัง ยังไม่ได้อบ แล้วก็เป็นเหมือนเดิมนะ ก็คือ เป็นอะไรชอบมาทำกับข้าวในห้องน้ำ มัน มัน มันเป็นยังไงนะ ใส่เทียน ปริ้ง แล้วก็ น้องอินดิโก้ ตื่นค่ะตื่น เร็วไปเอาลูกมาเป่าเทียน อ้าว <laughs> กำลังจะเอาลูกมาเป่าเทียน เออ ไม่เป็นไร มาเป่าเองได้ไหม มาหนูเดินมาตรงนี้ก่อน เรียบร้อย Happy Birthday น้องอินดิโก้ลูกคนแรกของเรา เอ๊ะจ๊ะ เอ๊ะจ๊ะ เย้ น้องโตแล้ว เย้ น้องโตแล้วเราจะต้องเหมือนเดิม randomize trait น้องนะ หนึ่ง สอง สาม อู้ น้องเป็นคนมั่นใจในตัวเอง ส่วน aspiration เอ่อ เอานี้ละกัน <laughs> เป็นการเดาสุ่ม ไหนๆน้องก็หิวแล้ว น้องก็หยิบอาหารกินเองเลย จังหวะนี้แม่นอนเถอะ สงสารเหลือเกิน ส่วนคุณหนูคนนี้ หุยน้อง skill ดีมากเลยอะ น้องคนนี้เป็นไงบ้าง ตื่นได้แล้วล่ะ ลูกเราก็โตแล้วนะ แต่ลูกไม่มีเตียงนอน เดี๋ยว ให้ทุกคน เอายังไงดี ลูกมีเตียงนอนแล้ว <laughs> ไม่น่าถามเลยก็ ก็ต้องไอ้นี่ไหม ก็ต้อง รีโนเวทบ้าน เดี๋ยวยังไงดี เอาไว้ก่อนดีไหมอะ ลูกเราก็โตแล้วหนึ่งคน ถ้ายังไงก็ขอจบ อี พี นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วย อ้อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วยคิดชื่อลูกกันมาหน่อย คิดได้ก็คอมเมนต์เอาไว้เลย ขอเป็นชื่อดอกไม้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีค่ะ